แต่มันราคามันถูกลงแล้วนะเว้ยเพื่อนตอนแรกมันแพงกว่านี้
ใช่ใช่
นายครับ
ตอนนี้มันตกแล้วมันชิคหนึ่งประมาณสองล้านนิดๆที่น่าคำนวณนะ
ใช่
มันก็แพง
ไทเทเหลือแสนกว่าบาทเอง
แต่ก็แพงอยู่ดีว่ะ แพงเพื่อ
ทำไมเปิดเช็คกล่องนี้ไม่ได้วะ
เอเซนในตุ่นมึงเตรียมตัวเลยกูต้องการภาคเช้าที่จริงใจมางานละ
โอ้ยได้
อ่ากลับมาอีกแล้วครับ
มันจะกลับมารันกันนะเข้าใจปะ
ภาคเช้านี่คือหลังเที่ยงหรือหรือหรือเนี่ย
การการ
ตอบพวกกูภาคเช้าพวกกูคือเช้าเช้าจริงอ่ะ
เช้าตู่เช้าตู่ เช้าตู่
เช้าสัตว์อ่ะ
แปดโมง
เช้าแปดโมง
เช้า เช้าช่วยได้
เช้าสัตว์อ่ะ
ก่อนม่อนไปเรียนอ่ะ
กูขอเช้าเจ็ดโมงอ่ะเช้าเจ็ดโมงถึงเที่ยงอ่ะ
อ๋อ
งัดตั้งแต่ตีห้าป่ะล่ะพี่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยคือถ้าได้ตอนเช้า
ก็กลับมาโรงเรียน
มึงอย่าท้ามึงอย่าท้าเซ็กมึงอย่าท้า
รัวก็แป๊บเดียวเลย
เอากู
พวกกูมึงอย่าท้าพวกกู
กูตื่นได้กูตื่นได้ไง
ไม่รอดูรอดู
ก็ มันช่วยได้ถึงลูกแปดโมงอ่ะแล้วมันก็ไปเรียนแล้วก็กลับมา
นะนัด
ตั้ง
ลงเที่ยง
ตีห้า
ชื่อตีนี้ว่าโรงงานนรกเพื่อไม้โบหกของกู
ได้วีทีละสองที
สิบสอง
สิบสอง
เอาให้ผมขึ้นมาบวกห้าก่อนดีกว่าหรือว่า
ไม่ก็ของอย่างอื่นไงเราเอาของที่ขายไง
โอ้ดวงดวงงับปีอย่างงี้จะขึ้น
ดู
เอ้า
บอกห้าตอนไหนเนี่ย
มึงมึงจะขึ้นบวกห้าแต่มึงขายคลิปตอนไหนเขียวเลยนะ
ไม่
เออเออ
เออ
พี่
เออ
อ้าว
เออว่ะลืม
เออเออ ตบดิตบ
เออ
อ้าวคือ
ก้มก้มก้มเลยก้มเลย
ไอ้แค่นี้
จะเอาไอ้ที่จะสูบแต่ของแก๊งเดียวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยจะขายคิดอะไรเขียว
แม่งเอาของส่วนตัวขายแม่งจะสูบว่า
รั่วจัดเลย
นะ
ต้องไม่ตีเองเลยดิ
ไม่หายแล้ว ลืมไปว่าตั้งใจเหมือนกันไอ้น้อง
โอ้โหมึงลืมไปไกลเลยแล้วมึงลืมไปเยอะแล้ว
<laughs>
พี่ไอ้แค่ก่อนเลยเลยสามพันเก้า
ไม่ก็มันมีออยลิกไงออยลิกมันเยอะ
เออ
ดีแล้วให้มันสูบมันกล้าเล่นกันนะ
ถูกเดี๋ยวไม่กล้าเล่นกันเลยเดี๋ยว
เนี่ยกล่องตีเนี่ยพี่
ทีซีแม่งปิดไปเกือบสองอาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยใช่ปะ
จากแบบว่าสามหมื่นอะ
เขาบอกเขาจะปิดกี่วันนะเพื่อน
ยังครับขอชาโคไปครับกระสุนได้ไหมครับ
มาเปิดทีมมันมามามา
มีมีอ่ะ
มามามีมีให้มามามา
มามา
ไอ้เหี้ยเซนชาโคมก็ใช้ตีไม้ไอ้ควาย
แล้วเขาจะใช้อะไรให้เราอะทีซีอะไม่เห็นคุยเลย
ไม่ชัวร์พี่แต่ผมต้องได้ออยลิสเยอะอะพี่
ทำไมวะของหมดเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับแบบเราโอ้เรานานกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยพี่
อืม
พวกโซนมันยังได้หนีได้ฟาร์มไงพี่เราเนี่ยเราโดนเป็นเดือนแล้วนะพี่
จริงต่อไปจริงกาลาดนะ
นะครับ
น่าจะมันว่ะรอบเนี้ย
มีรางเงินรางวัลด้วยนี่เพื่อนใช่ปะ
ไฟแบบ ใช่เออมีเงินรางวัลด้วยน่าจะเดือดอะ รอบนี้น่าจะเดือดอยู่นะน่าเดือดกว่ารอบที่แล้วเพราะอาวุธเริ่มเยอะแล้ว ไม้อะไรเงี้ย
จริงๆถ้าสมมติว่ามึงได้กระดาษรอบเนี้ยดูเงินรางวัลแล้วมันมีสิทธิ์เอามาเป็นได้เว้ย เป็นทุนสำหรับรถประมูล
ลืมเก็บ
อันต่อไปของแก๊งอ่ะ
เออ
สุด ถ้ามึงได้กระดาษที่หนึ่งอ่ะว่ามีสิทธิ์นะว่าน่าจะได้เยอะอยู่อ่ะ
เออ
อะไรเกิดขึ้นได้นะที่หนึ่งอ่ะไม่ไกลนะบอกเลยนะอะไรเกิดขึ้นได้นะ
อย่างน้อยก็มันก็ได้ซับ support พวกมึงได้หน่อยหนึ่งอ่ะ
อันขั้นต่ำผมว่าอยากได้กระดาษอะเพราะว่าฟาร์มแล้วรวยจริงเว้ยได้อะตอมเลยเด้อ
ใช่เหรอ
โอกาส drop ใช่พี่ต้องถามไอ้บอลหน่อยมัน
ได้สามเอ้ย
ไอ้ลิกตอบอะตอมเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเรียกพี่มาเรียกพี่ดิเดี๋ยวลองเห็นฟังไปก่อนนะ
น่าเว้ย
ต้องขายกี่สล็อตวะเอ้ยเดี๋ยวดึงพวกไอ้จุ๋ยเอาเล่นให้ก็ได้วันวันไหนเนี่ยวันชิงกระดาษอะ
แต่ต้องแก้หน่อยเพื่อนทรงที่ไปซ้อมมาไม่ค่อยมีเลยว่ะ
ภาพเป็นงั้นแหละ ไฟจริงก็ไฟจริงเล่นดีไฟจริงอ่ะ
ไม่แต่แต่ไฟแต่ไฟที่เล่นชิงแลนด์ถ้าเป็นแบบก่อนนะ
คือถ้าผมสั่งอ่ะ ถ้าผมสั่งอ่ะมันจะเล่นดีแต่ถ้าผมไม่สั่งอ่ะมันจะเล่นตามใจ
จริง
อย่างไฟที่เล่นโอ๊กซูนนะผมสั่งดูไฟไง
เออ ไปซ้ายบ้างไปขวาบ้างนู่นนี่นู่นนั่นอ่ะ เล่นกันมั่วจัดอ่ะ พี่แก
ใช่เดี๋ยวเริ่มดีขึ้นแล้ว
พี่แจ๊คครับพี่กระสุนที่พี่มีประมาณกี่แม็กครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบผมมีติดตู้สี่สิบพี่พีครับมาก่อนน่าจะได้เยอะอยู่
ไอพี่ต้องขายกี่สล็อตวะ
ตอนนี้เหรอครับอาชีออกไปใช่ไหมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ
เออ ขาดสามสองสอง สองสามประมาณสาม หรือว่าขาดห้าวะไอสัตว์เรารับมาสามด้วยมันจะขาดห้าได้ไงวะมันก็ขาดสามนี่ได้ชีออกอะ
จริงแลนด์มันมีวันที่มันวันที่บอกอยู่
ยังไม่เห็นเลย
เดี๋ยว
เอาเฉพาะหลักใช่ไหมครับพี่แจ๊คไปรวมสำรอง
อืม
ขาดสามครับพี่แจ๊คขาดสามสล็อต
โอ้ยเฮียมันถือไม้โมโหเยอะอย่างวะเยอะแบบ
อะไรเพื่อน การตีร้อยทีอ่ะ
อ๋อพี่มีซินเดอเรลล่าขายไหมครับ
ไม่มีเลยหรอก
โอเค
พี่แจ็คเรียกอะไรครับ
สิบเก้า
แต่ก่อนเราบอกว่าเขาไม้บวกห้าเยอะใช่ไหมเพื่อนตอนนี้ไม้บวกหกเขาเยอะอะ
เออเฟดเราตามเขาอยู่ดีอ่ะ
เต็มมา เอ๊ะไอ้มันเลขอะไรมันเลขอะไร
ได้เหมือนกันพี่แต่กระสุนมันจะพี่เก็บใส่ตู้พี่ไว้มีจะเรียกป้าออกมา
ห่างกันสองบวกเองไอ้เหี้ย
อ่าได้
แต่ไม่น้อยนะพี่เฟิร์ก เขาถือสี่อันแล้วไม้บอกหก
เกิน
เกินแล้วเหรอห้าแล้วเหรอ
เกินห้าหกอันเนาะ
เดี๋ยวมันก็ nerf ไม้
แต่ แผ่นแผ่นแรกมาบอกว่าเราตามมีดเขาว่าพี่ ตอนนี้เราตามสวิตช์เบรกเขาอีก
อืม มันเติมมันเยอะไอ้เหี้ย แม่งเติมมัน โอ้ยเหี้ยของเราไวอยู่นะ ไหวแล้ว เดี๋ยวก็รวยแป๊บเดียว
มึงจำไว้ว่าคำว่ายี่สิบเอ็ดอ่ะออกไม่เคยทันใครหรอกเชื่อกูดิ
แต่
จริง
มึงมึง
ชื่อว่ายี่สิบเอ็ดอ่ะไม่มีทางทันคนอื่นหรอก
คือมึงไม่มึงมึงไม่มีทางยืนเล่นร้านได้เดือนหนึ่งอ่ะกูบอกเลยมึงไม่มีทางทำงานได้อะสองเดือนสามเดือนมึงไม่มีทางทำงานได้อะทุกวันอ่ะ พวกมึงไม่มีทางทำงานได้หรอก
ทำอย่างนั้นได้มึงต้องเป็นทากาเย็นอ่ะ
อืม
อ่า
ไม่ทำเหี้ยเลยอ่ะก็คือเอาแต่กิจกรรมล้วน
เนี่ย รอทีซีเปิดจากไปวะเชี่ยวอ่ะ
ๆหลังชิงกระดาษ
ฟึดฟัด
หลังชิงกระดาษ
หลังชีก็หลักอะไรให้น้องๆไอ้นี่แหละ ฟึดฟัดอ่ะฟึดฟัดอ่ะอยากอยากตบ้ไปเชี่ยบวกขายหมวกหลุดอ่ะ
ได
เล่นกับแม่งเรื่อยๆอะ แบบก็คือ ตีตีรอบแรกก็คือนัดแบบก็คุยแม่งเลยเอ้ยมาเรื่อยๆปะ เอาแบบจบต่อจบต่อจบต่อเรื่อยๆอะ
เล่นกับพวกกูพวกกูไม่ให้ขอจบเลยกูบอกไม่ให้จบเลย ตังอ่ะ
ขอไปเล่นยาวๆเบื่อเล่นสั้นๆแล้วเนี่ยเล่นแป๊บเดียวแม่งไม่ค่อยมันเลย ติดลากยาวแล้วเดี๋ยวตอนเนี้ย
เดี๋ยวงอมมาเลยเดี๋ยวเขางอมใส่แล้ว
พี่ว่าดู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  อยากครับอยากเห็นสูตรฮอกซุนไหมครับ
เออไหนเลย
เย้เย้เย้
ก็ส่งมาให้ดูเหรอ
เออ
เนี่ยครับผม
ไอ้เหี้ยส่ง
เขาให้ผมทำให้ครับพี่
ขอดูหน่อยดิ
ไอมอนไอจีออกเหรออีจีอ่ะ ใช่ปะ
เอาออกออก
มอน ออกมันไม่ออก
โถสภาพมันออกเดี๋ยวอะไรแดกวะเฮียเนี่ย นะออกไปก็เออใส่กันสวย <laughs> สวย สวยนี่แหละ เอาติดไว้
โอ้สติ๊กสองเอ็มแล้วไอ้มอน
เหมือนเหมือนเด็กในสังกัดอ่ะเอ้ยแล้วใต้ดินมันงัดได้มันมันมันงัดได้ปะคุณไปนั่งงานใต้ดินดีกว่า
ได้นะ
งานได้แล้วมัน
เออเพราะว่าพวกไอ้พวกมันต้องต้องมีของตีบวกคูณด้วยมอนอ่ะ
เอาได้
ไปดิไอเนี่ยมันเพิ่งเอ้ยมันเลยหลุดชั่วโมงแล้วมามาแล้วนี่หว่า เอ้ยเผื่อเอ้ยเผื่อเผื่อนะเผื่อ
รูปรูปเพิ่งไปครับพี่รูปเพิ่งไป
ไปดูได้ไปดูได้ไปดูได้
อะไรอ
ใช่ครับ
ไปอ่ะ
ใช่รูปเพิ่งไปผมไปมาแล้วครับ
มึงไปดูอ่ะ